ค่ะ น้องมอร์ฟีนค่ะ
พิกกี้พิกกี้ตรงนี้นะครับ
แล้วก็น้องมอร์ฟีนค่ะ
มอร์ฟีนที่สามครับมาเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน
มอร์ฟีนครับ
วันนี้เราก็
ครับผมที่สามเลยครับ
มา ดูการแข่งขันนะครับ
น้องเอเซลค่ะ
เอเซลครับ
วิ่งลมกด
เอเซล
โอเคมาเลยครับ
นะครับของ น้องหมาตัวเล็กนะครับ
ใช่ครับ
มีการแข่งวิ่งเร็ววิ่งลมกดอ่ามีลู่
อ่ามามาเลยครับ
มีลู่
ทางด้านนี้เลยครับ
หลายลู่เลยฮะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกลู่นี่
ด้านนี้ครับ มีตังครับอยู่ไหนเอ่ย
มีชื่อมีตังด้วย
มีตังของคุณก๊อฟไผ่ค่ะ
อยู่ไหมครับมีตัง
คุณก๊อฟไผ่เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่เช็คชื่อมาแล้วใช่ปะน้องมีตังจะมีอ๋อหรือว่าคนเดียวกันน้องมีตังมีสองมีตังใช่ไหมเหมือนรู้สึกน้องมีตังจะมีสองมีตัง
ด้านหน้าด้านหลังที่มาที่มาเขียนประกาศ
จุดสตาร์ทจุดสตาร์ท
อ่ะมีตังของคุณจอยอยู่ แต่ว่ามีตังของคุณก๊อฟไผ่อยู่ไหมคะ
คุณก๊อฟพายอยู่ไหมครับ
เอ่ออันนี้จะเป็นน้องปอมอ๋อยังไม่มาถ้ายังไม่มางั้นเดี๋ยวออมขอข้ามไปที่เอ่อ
ฝั่งฝั่งเจ้าของก็มายืนกวักมือเรียกอยู่ฝั่งนู้น
เอา เอาน้องเต้าเจี้ยวมาก่อนก็ได้แม่เอาน้องเต้าเจี้ยวมาแม่เอาน้องเต้าเจี้ยวมา
เอาเจี้ยวมาเลยครับ เต้าเจี้ยวอยู่ไหนเอ่ย
น้องเต้าน้องเต้าเจี้ยวด้วย
ค่ะ เอาน้องเต้าเจี้ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอคุณแม่แป๊บหนึ่งอ่ะเพราะคุณแม่เขามีสี่ตัวอ่าเอาน้องเต้าเจี้ยวมาเลยเดี๋ยวรอสักครู่เอาคุณแม่มาหลายตัวด้วย
น้องเต้าเจี้ยว
นี
มาเป็นรถ
่
มาเป็นโชว์รูมเลย
กระบะเลย
<laughs> มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เท้าน้องอยู่หลังเส้นนะคะให้เท้าน้องอยู่หลังเส้นนะคะ
มีจุดสตาร์ทเท้าอยู่หลังเส้นด้วย
อ่ะเดี๋ยวเราบอกกติกาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับหมาน้อยรมกดนะคะน้องที่ต้องวิ่งเนี่ยต้องไปให้ถึงเจ้าของเนี่ยให้เร็วด้วยแต่ใดๆทั้งสิ้นขาน้องต้องพ้นจากนะคะเส้นสีขาวไปเราถึงจะทำการหยุดเวลา
ครับผมอ่ะอย่างที่บอกไว้นะฮะกำชับกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันครับก่อนที่จุดเริ่มต้นนะฮะน้องสุนัขจะต้องอยู่หลังเส้นขาวนะครับแล้วก็พาวิ่งผ่านเส้นชัยตรงนี้น้องจะต้องผ่านเข้าเส้นสีขาวเองเราไม่มีการเข้าไปดึงเขาแต่อย่างใดนะครับกรณีถ้าน้องเขาออกวิ่งไปนอกทางคุณพ่อคุณแม่ก็เรียกเขาได้แล้วก็ขอความร่วมมือของผู้ชมแล้วกันครับกรณีที่น้องก็อาจจะวิ่งออกไปด้านนอกหรือว่าวิ่งผ่านเราวิธีการช่วยเหลือก็คือเอาเอาเท้าเอาหน้าแข้งเราเนี่ยฮะกันไว้หน่อยแล้วกันช่วยกันไว้แบบนี้ได้นะครับอ่ะโอเคเวลาพร้อมนะครับเตรียมปล่อยนะผมให้สัญญาณนะครับ
นั่น มีกติกาด้วย
พร้อมนะคะ
ถ้าพร้อมสามสองหนึ่งไปครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ
เอาแล้ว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 
ชนะแล้วดูตัว
ทีมงานเราทำการหยุดเวลาแล้วนะคะอ่ะโอเคเซตแรกจะบอกว่าใครแข่งเสร็จแล้วนั่งรอก่อนเพราะว่าทุกตัวเดี๋ยวเรามีของรางวัลให้นะคะลุตัวเรามีของรางวัลให้นะคะอ่ะเดี๋ยวออมจะพยายามจับให้อ่าไซส์ใกล้ๆกันเนาะเอ่องั้นต่อไปออมขอเป็น
ครับผม
ต่อไปนะคะออมขอเป็นเอ่อน้องน้องกังเออเดี๋ยวให้แม่พักก่อนแล้วกันอ่ะ เอา
เดี๋ยวเชิญผู้แข่งขันประจำที่ได้เลยครับขอบคุณครับ
เอาน้องจูเนียร์ค่ะ น้องจูเนียร์ค่ะ น้องจูเนียร์ลงสนามเลยค่ะ
น้องจูเนียร์น้องจูเนียร์
น้องคาวดี้ค่ะน้องคาวดี้
จูเนียร์มาเลยครับจูเนียร์มาเลยคาวี่ครับ
คาวดี้
จูเนียร์
น้องดีดีค่ะน้องดีดีค่ะ
จูเนียร์แล้วก็คาวดี้ที่สองนะครับดีดีที่สามครับ
แล้วก็น้องปีโป้ค่ะ
ปีโป้ที่สี่ครับ มาเลยนะครับ
ถ้าน้องด็อบบี้มาแล้วแจ้งนะคะ
ดอบบี้ถ้ามาแล้วไปแจ้งคุณออมได้เลยนะครับ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวลงสนามก่อนนะคะ เดี๋ยวลงสนามก่อนเลย โอเค เดี๋ยวเราจะมีเจ้าหน้าที่จับเวลานะคะตัวต่อตัวเลยแต่อย่างที่บอกว่าวันนี้มีแข่งประมาณสี่สิบกว่าตัวได้
ครับผม
เดี๋ยวเราจะดูที่ ความเร็วนะคะเร็วที่สุด ค่ะโอเคตอนนี้มีน้องมีน้องจูเนียร์ค่ะ
จูเนียร์ใช่ไหมครับอ่า
โอเคน้องคาวดี้ค่ะ
ที่สองคาวดี้ใช่ไหมครับ
คาวดี้คาวดี้ตัวไหนคะ โอเคคาวดี้น้องดีดีค่ะ
ครับ
แล้วก็น้องปีโป้ค่ะโอเคตัวสุดท้ายน้องปีโป้นะคะ
น้องปีโป้มัดจุกด้วย อ๋อไม่ใช่โทษทีครับ
ไม่ใช่ ทำไมมองแรงอะน้องปีโป้มองแรงก็ไม่ใช่
อย่างที่บอกไว้นะครับว่าน้องจะต้องผ่านเส้นขาวเองเท่านั้นนะครับผู้ปกครองไม่มีการวิ่งตามหรือวิ่งนำแต่อย่างใดนะ เวลาพร้อมนะครับถ้าพร้อมสาม สอง หนึ่งไปครับ
อ๋อ
โอ้ น้องวิ่งแบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กเลยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ๋อ
ได้ได้ ไม่ดูเพื่อนๆมาในรถนะช่วยเชียร์กันใหญ่เลย
โอเค เออด้านนี้ด้านนี้เขายังงงอยู่
นี่เป็นชิวาว่านะฮะลายเหมือนหมาป่าเลย
จริง
เดินสวยๆไปถ้าวิ่งแรกๆอยู่ตรงกลางมันไม่เด่นนะฮะต้องขอวิ่งตอนท้าย
ค่ะ
เชิญชวนทุกท่านเลยนะครับตอนนี้เราเข้าสู่การแข่งขันนะครับกับหมาน้อยลมกรดครับมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันได้แล้วก็การแข่งขันต่อไปนะฮะหลังจากนี้นั่นคือจะเป็นการแข่งขันกลิ้งบ่อครับท่าน
หมาน้อยลมกรด
ค่ะ
ใดที่มีน้องสุนัขอยู่สามารถที่จะมาร่วมทำการลงทะเบียนได้เลยที่โต๊ะลงทะเบียนด้านหน้าลานกิจกรรมครับ
ใช่ค่ะเอ่อเดี๋ยวตอนนี้นะคะใครแข่งเสร็จเรียบร้อยแล้วรอก่อนนะคะรอก่อนนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเป็นเฟสเฟ่ก่อนเฟสเฟ่เดี๋ยวตอนนี้ขอเป็นตระกูลแจ็คละกันขอเฟสเฟ่ค่ะ
เฟเฟ่ครับ เฟเฟ่มาเลยรุ่นที่หนึ่งครับเฟเฟ่
เฟสเฟ่มาค่ะสโนไวท์มาหรือยังแม่สโนไวท์มาหรือยัง
สโนไวท์มาหรือยัง
แม่สโนไวท์มาหรือยังคะสโนไวท์ อ่าสโนไวท์มาหรือยังคะยังไม่มานะ อ่าขอเป็นน้องค่ะเพชรเซ่นะคะ
เฟเฟ่เฟเฟ่
เอ่อสโนไวท์ยังไม่มาเนาะน้องโปรดค่ะขอเป็นน้องโปรดค่ะ
โปรดครับ
น้องโปรดนะคะ
โปรดรุ่นที่สองนะครับ
น้องโปรด แล้วก็
มีขนมล่อมีขนมล่อ
โปรดรุ่นที่สองเลยครับ
มีขนมล่อเออนะ นะมีของล่อ
น้องน้องแฮปปี้ค่ะน้องแฮปปี้ค่ะ
แฮปปี้ครับ
แฮปปี้มาเลยค่ะ
มาด้านนี้นะครับเชิญครับ
ตอนนี้มีน้องแฮปปี้นะคะมีน้องโปรดนะคะมีน้อง
แฮปปี้ที่สามครับ
น้องเฟสเฟ่ อ่าน้องโปรด
อีกหนึ่งครับ
อ่า สรุปสโนไวท์มานะ
ยังไม่มาครับ
สโนไวท์ยังไม่มาเดี๋ยวก่อนนะตอนนี้มีแฮปปี้ แฮปปี้เฟสเฟ่นะคะตอนนี้แฮปปี้เฟสเฟ่นะคะ
แล้วก็มีโปรดที่อยู่ตอนนี้
อ่าแล้วก็มีน้องโปรดนะคะน้องโปรด แล้วก็ งั้นเดี๋ยวออมขอไปที่ น้อง นี่นะ น้องดอบบี้มาเลยค่ะยังไม่มา
มีล่อมีล่อ มีเตรียมมีเตรียมมีล่อ
อ่ะน้องจอนนี่แล้วกันค่ะน้องจอนนี่ค่ะ น้องจอนนี่ น้องจอนนี่
จอนนี่อยู่ไหมครับ
โอเคน้องจอนนี่มาเลยค่ะ อ่าโอ้ เอออ่ะมานะคะน้องจอนนี่อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
หมายถึงน้องหรือพ่อ
น้องก็มาเข้ากับธีมเราด้วยเออเอาน้องจอนนี่
เป็นอเมริกันบูลลี่นะครับ
ใช่ค่ะอ่า มา
อย่าลืมนะครับว่าน้องจะต้องผ่านเข้าเส้นขาวเท่านั้นนะครับไม่มีการไปอุ้มแต่อย่างใดครับเวลาพร้อมถ้าพร้อมแล้วสาม สอง หนึ่งไปครับ
โอ้ย วิ่งจูดเลย
เออ อ่ะจอนนี่เขาก็วิ่งเร็วอยู่นะเขาวิ่งกลับรถไปเลยโอเค นะคะ อ่ะ
อ่ะอีกบ้านหนึ่งอีกบ้านหนึ่งไปหาแม่ก่อนอยู่นี่
ใช่ จับเวลาทันไหมเนี่ย
เล่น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 
โอเค งั้นเอาไปต่อนะคะ
มีตังมาหรือยังครับ
น้องมีตังที่เป็นน้องปอมมาหรือยังคะยังนะคะ
มีตังที่เป็นปอมมาหรือยังชูมือให้ผมเห็นหน่อย
อ่ะงั้นตอนนี้เอาลงต่อเป็นน้องไทนี่นะคะน้องไทนี่ค่ะ
ไทนี่ครับลูกที่หนึ่งครับไทนี่
น้องไทนี่ค่ะ
ไทนี่ลูกที่หนึ่งครับ
ไทนี่มาเลย ไทนี่เสร็จปั๊บเอาขอเป็นน้องจิ๋วหลิวค่ะ
ไทนี่ลูกที่หนึ่งครับจิ๋วหลิวลูกที่สองครับ
จิ๋วหลิวมาเลยค่ะจิ๋วหลิวนะคะแล้วก็น้องมีตังของคุณจอยค่ะน้องมีตังของคุณจอยค่ะ
มีตังครับมีตังของคุณจอยครับ อันนี้ อ๋อโอเคครับมีตังของคุณ อันนี้
อ่ะมาไหมคะแล้วก็
อีกหนึ่งครับ
ค่ะ อีกหนึ่งเอาขอเป็นน้อง น้อง จี โอ แล้วกันน้อง จี โอ
จี โอ ครับเชิญครับ จีโอ
น้องจีโอค่ะ
อยู่ไหนเอ่ย โอ้ยตัวเล็กๆก็ได้นะ
โอ้ ตัว ตัวน้อยเลย
กระหยุมกระหยิมกระปิ๊กกระบ้อย
ใช่ค่ะมาเลยค่ะ อ่ะน้องไทนี่น้องไทนี่อยู่ตัวไหนโอเคตัวแรกไทนี่นะคะแล้วก็เป็นน้องจิ๋วหลิวนะคะจิ๋วหลิวตัวที่สอง
เจ้าของจะต้องอยู่หลังเส้นนะครับให้น้องวิ่งมาหาเราเท่านั้นไม่มีการเข้าไปอุ้มแต่อย่างใดนะครับถ้าผิดกติกาถือว่าฟาวล์ทันทีนะครับ
ค่ะจิ๋วหลิวตัวที่สอง แล้วก็เป็นน้องมีตังเป็นน้องมีตังของคุณจอย
เดี๋ยวสักครู่นะครับ
แล้วก็น้อง
ตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขันหมาน้อยนมกรดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ
ก็น้องจีโฮ
มาน้อยรวมกฎ
มีกิจกรรมต่อไปเลยนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านใดที่มีน้องสุนัขอยู่ครับอยากจะร่วมกิจกรรมเรียนเชิญได้เลย
ค่ะ
เอาล่ะตอนนี้เวลาพร้อมนะครับเตรียม สาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
ไปเลยค่ะไปเลยค่ะ โอเค เออ
ไปไปได้อยู่ไปได้อยู่สองตัวนี้ไปได้อยู่
เออสองตัวนี้เขายังเล่นกันอยู่เขายังเล่นกันอยู่
คุณคุณเอาโทนี่ของคุณไปเล่นดิ น่ารักช่วยกันได้นะครับเอาขากันไว้
ใช่แล้ว
พอดีน้องไปอยู่แถวหมาตัวใหญ่แล้วโดนงับนะครับ
มา อ่ะเดี๋ยวรอนะคะ
ขอบคุณครับ
ใช่อ่ะเดี๋ยวต่อไปอำขอเป็นน้อง อ่ะ ขอเป็นน้องภูตานค่ะน้องภูตาน
ภูตานครับลูกที่หนึ่งครับ
น้องปูตาน
น้องด็อบบี้มาหรือยังคะน้องด็อบบี้
ดอบบี้มาหรือยังครับชูมือหน่อยดอบบี้
เอ่อน้องไข่มุกค่ะ
ไข่มุกครับลูกที่สองครับ
น้องไข่มุกค่ะ
ไข่มุกลูกที่สองอันนี้เป็นเฟรนช์นะครับ
ใช่แล้ว น้องน้องแลมบอค่ะ
แลมโบครับ
แลมบอปะ
อ่าเชิญครับ
มาเลย แล้วก็
รอบนี้เป็นเป็นบ้านเฟรนช์เหรอ
ใช่ เขาจะมีกลุ่มอื่นด้วยเอ่อน้องสโนไวท์มาหรือยังคะน้องสโนไวท์ยังไม่มาเนาะ เอ่อ
ลูกที่สามเลยครับ
น้องแหนมมาไหมคะน้องแหนม
แหนมมาหรือยังครับน้องแหนมมาหรือยังชูมือให้ผมเห็นหน่อย
น้องแหนมมาไหมคะน้องแหนม
ยังไม่เห็นครับ
น้องแหนมยังไม่มานะคะถ้าน้องแหนมยังไม่มา น้องน้องโคโค่
โคโค่ครับ
น้องโคโค่ค่ะ
อ่าเชิญครับ
โอเคได้มา
โคโค่
อ่ะ เดี๋ยวนะคะตอนนี้จะมีน้องภูตานนะคะมีน้องภูตานนะแล้วก็ จะมีน้องไข่มุกนะคะน้องไข่มุกปั๊บแล้วก็จะเป็นลำบอนะคะแล้วก็จะเป็นน้องโคโค่นะคะ
นั่นนั่นมีล่อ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  ล่อล่อ
เน้นย้ำนะครับว่าเวลาจะหยุดก็ต่อเมื่อน้องสุนัขเนี่ยไปหาเจ้าของนะครับถ้าสมมติน้องเขาเดินผ่านเส้นชัยแต่ว่าไม่ได้ไปหาเจ้าของเวลายังคงเดินอยู่นะครับ เอาล่ะเดี๋ยวสักครู่เดียวนะฮะ ต่อจากรุ่นเล็กก็จะเป็นสายพันธุ์ใหญ่นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันความสนุกต่างๆที่เกิดขึ้นอันนี้เราจะมีของรางวัลนะครับนี่คือที่หนึ่งให้ไปแบบนี้เลยที่สองแล้วก็ที่สามครับจากสปอนเซอร์ของเราในครั้งนี้ เอาล่ะถ้าพร้อมนะครับสาม สอง หนึ่งเริ่มครับ
โอเค นะคะอ่ะเขาบอกว่าเขาไปไหนกันละเออเดี๋ยวฉันก็
เอ่อท่าเดินสวยอยู่นะ
เออบอกว่าไม่
ขอบคุณครับ
น้องบอกว่าเขาวิ่งกันเร็วเดี๋ยวไม่มีใครดูฉันเดี๋ยวฉันวิ่งเดี่ยวๆเอ
นี่นี่ดูแลมโบ้นะเอางับของไว้ก่อน
อ อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปขอไปแก๊งปอมหน่อยเอาน้องกังฟูค่ะ น้องกังฟูมาค่ะ
กังฟูครับลูกที่หนึ่งครับกังฟู
น้องไดโนค่ะ
ไดโนลูกที่สองครับกังฟูลูกที่หนึ่งครับไดโนลูกที่สองครับ
ไดโนมาเลยค่ะ น้อง เบนโตะค่ะ
เบนโตะลูกที่สามครับ
แล้วก็น้องเบลลี่ค่ะ
Pet Expo Championship สองพันยี่สิบสี่
น้องกังฟูนะคะ
กังฟูลูกที่สามครับ
น้องกังฟูน้องไดโนนะคะ
น้องปอมน้องปอมน้องปอม
แล้วก็ตัวที่สี่
น้องกังฟูน้องไดโน น้องเบนโตะ
และเบลลี่อ่ะ
แล้วก็ เบลลี่ค่ะ
มันจะหลายคนแล้วนะ
สี่
อ่าโอเค
ใช่
เบลลี่ที่สี่นะ
อ่ะ ตอนนี้มีกังฟูนะคะ
ไดโน
มีไดโนมีเบนโตะแล้วก็มีเบลลี่
โอเค
เรียกใหญ่เลยเรียกใหญ่เลย
โอ้น้องชายตัวเล็กๆนะฮะวันนี้ โอ้ยเป็นบ้านปอมด้วยบ้านปอมกับบ้านไซ นี้จะเป็นรุ่นสายพันธุ์เล็กนะครับหรือว่าเป็นตัวขนาดที่เล็กนะที่เรากำหนดไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปจะเป็นขนาดใหญ่นะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมครับสาม สอง หนึ่งไปครับ
โอ้โห
โอ้ น้องวิ่งเร็วอยู่นะ วิ่งตามเพื่อนวิ่งตามเพื่อน
เอออุ้ยตัวนั้นน่ารักมากเลยอ่ะตัวเล็กเออ
ไม่ไปตัวนี้ไม่ไป ตัวนี้ไม่ไป ตัวนี้ไม่ไป ไม่ไม่ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป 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 เนี่ยไล่ไล่ไล่ ไล่ไล่ ไล่ไล่ วิ่งใหญ่วิ่งไม่ถึงเส้นชัย
โอเค
บิลลี่ก็เป็นปอมวันนี้เป็นบ้านปอมเหมือนกันนะครับขอบคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นปอมที่เหมือนกับใส่ชุดไซบีเรียนมากเลยนะ
เออเขาแบบเขาผสมใช่ไหม
ได้อยู่
อ่ะ มาต่อนะคะอ่ะไปน้องเต้าหู้ค่ะน้องเต้าหู้ มาน้องเต้าหู้นะคะ น้องเต้าหู้น้องคากิค่ะน้องคากิค่ะ น้องทองสุกค่ะ ทองสุกกับทารินมาหรือยังคะทองสุกกับทารินมาหรือยังคะถ้าคุณแม่มายกมือหน่อยค่ะน้องทองสุกแล้วก็น้องทาริน อันนี้ทองสุกไหมคะไม่ใช่โอเค ยังไม่มานะ เอ่อ
เห่าดีเห่าจัง เห่าแบบเสียงแหบด้วยนะ
น้องเฟื่องฟูค่ะ
เฟื่องฟูครับเฟื่องฟูคนที่เท่าไหร่แถวที่
เฟื่องฟูค่ะ เฟื่องฟูแล้วก็ลักกี้ละกันเอ้ยเดี๋ยวนะ
เฟื่องฟู
อ่าเฟื่องฟู
เฟื่องฟูที่อันนี้
โอเค
ลักกี้
อ่ะ
คากิคากิที่สองครับ
ใช่ค่ะ
เฟื่องฟูที่สามครับ แล้วก็ลักกี้
จ้ะ
มีของรอดมีของรอด
<laughs> บอกว่ามีแววมีแวว อ๋อเดี๋ยวให้ทีมเดี๋ยวผมจัดให้
โอเคครบเรียบร้อย
ออมนับ
เมื่อกี้อันไหนน้องปาตัง มีปะไม่มีใช่ปะโอเคอ๋อปาตังยังไม่มีอะโอเค โอเคได้ได้ อ่ะคากิ คากิเฟื่องฟูลักกี้ ลักกี้และอีกตัวหนึ่งชื่อน้องอะไรนะ เต้าหู้โอเค อ่ะถ้าพร้อมนะคะเตรียมตัวนะคะพ่อแม่เรียกเลยสามสองหนึ่งไปค่ะ
น้องน้องกลัวแม่น้องกลัวแม่
น้องบอกตกใจ
น้องกลัวแม่
อันนี้เป็นหมาน้อยลมกดนะคะหมาน้อยลมกด
แล้วลงกด
เดี๋ยวรอก่อน
แล้วดูดูในรถเข็นนี่เชียร์กว่าเพื่อนอีก มันลีลามันลีลาให้หาแม่ลีลาลีลานะ จับถุงเลย อ่า โอเคครับไม่เป็นไรครับให้น้องเขาเล่นไปก่อนก็ได้ อ่าเดี๋ยวเรามาเช็คชื่อตัวต่อไปดีกว่า
ค่ะอ่ะต่อไปเป็นน้องมาตังค่ะน้องมาตังค่ะ มาตังค่ะ
เอาแล้วสนุกเขาแล้ว
ด็อบบี้มาหรือยังคะด็อบบี้มาหรือยังคะด็อบบี้มาหรือยัง
ดับบี้ครับ
ด็อบบี้มาหรือยัง เอ่อ น้องพ็อกเก็ตค่ะ
พ็อกเก็ตครับพ็อกเก็ตอยู่ไหนเอ่ยชูมือนะครับ
พ็อกเก็ตค่ะพ็อกเก็ตอยู่ไหนคะพ็อกเก็ต
พ็อกเก็ตอยู่ไหมครับชูมือให้ผมเห็นหน่อย
พ็อกเก็ต น้องพ็อกเก็ต
พ็อกเก็ตครับ
มาหรือยังคะพ็อกเก็ต
ยังไม่เห็นครับ
พ็อกเก็ตยังไม่ได้ลงทะเบียนเนาะพ็อกเก็ตยังไม่มานะคะอ่า เดี๋ยวขอไป น้อง น้อง โบลิเวียค่ะ
นี่ผู้เข้าแข่งขัน
โอลิเวียครับลูกที่สองครับ
ผู้เข้าแข่งขันรอ รอเรียก
ลูกที่สาม
น้องลูก้าค่ะ
ลูก้าครับอยู่ไหนเอ่ย ลูก้าลูกที่สามครับ
อือหือ
ลูกที่สี่ครับ
คู่ที่สี่นะคะเดี๋ยวขอให้ น้องน้องลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่ครับไม่ใช่ใช่ไหม
ลิ้นจี่ค่ะ
ลิ้นจี่
มีจุดลงทะเบียนด้วยนะ
เอ่อตอนนี้น้องมีตังของคุณก๊อฟไผ่มาหรือยังคะ
มีตังค์เหรอมีตังค์ของเข้าไป
น้องมีตังของคุณก๊อฟไผ่มาหรือยังคะถ้ามาแล้วยกมือหน่อยนะคะน้องมีตังของคุณก๊อฟไผ่น้องป๊อปปี้ค่ะเจ้าของชื่อจีนนะคะถ้ามาแล้วแจ้งนะคะเอ่อน้องทองสุกแล้วก็น้องฮารินค่ะ น้องทองสุกแล้วก็น้องฮารินของคุณมัชชิมานะคะแล้วก็น้องแหนมนะคะถ้ามาแล้วแจ้งได้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอเนี่ยคะเดี๋ยวรอเราปล่อยสัญญาณสักครู่หนึ่ง พร้อมนะคะถ้าพร้อมเดี๋ยวอ๋อแม่ยังไม่พร้อมแม่ยังไม่พร้อมโอเคถ้าพร้อมแล้ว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 แถวแรกอะ แถวแรกเจ้าของอยู่ไหนอะ โอเคค่ะอ่ะถ้าพร้อมสามสองหนึ่งไปค่ะ
โอ้โห
อ่าโอเค
ทีมนี้ทีมนี้แบบว่ามืออาชีพ
คุณออม
กลุ่มนี้มืออาชีพ
เรานั่งอยู่ในรถที่ชะโงกดูเพื่อนนะ
จริงเหรอ
เมื่อกี้แม่บางอยู่น้องชะโงก
อ่าอ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอนะคะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวพอต่อไปนะคะจะเป็นน้องปลายฟ้านะคะ
ปลายฟ้าลูกที่หนึ่งครับ
น้องปลายฟ้า น้องฮาเล่แล้วก็น้องล่องแรกค่ะ
น้องลองแรง
น้องปลายฟ้าน้องฮาเล่แล้วก็น้องล่องแรกค่ะมีใครที่ลงทะเบียนไว้แล้วยังไม่ได้เรียกชื่อไหมคะ มีใครที่ลงทะเบียนน้องไว้แล้วยังไม่ได้เรียกชื่อมีไหมคะ มีไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องมีตาของคุณก๊อฟไข่ยังไม่มา น้องด็อกบี้ของคุณจีนนะคะ ยังไม่มา น้องทองสุก น้องคารินของคุณมัชชิมา แล้วก็น้องแหม่ของคุณวิภาดาไม่มานะคะงั้นเราจะตัดสิทธิ์เลยนะคะ ตอนนี้จะเหลือน้องปลายฟ้า เหลือน้อง น้องฮาเล่ แล้วก็น้องล่องแรกนะคะอ่ะลงสนามใช่นะคะ โอเค โอเค เตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวรอก่อนอ่ะคุณพ่อคุณแม่ท่านเจ้าของเรียกได้เลย พร้อมนะ พร้อมนะคะสามสองหนึ่งไปค่ะ โอเค เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวรอสรุป สรุปเวลาสักครู่หนึ่ง เดี๋ยวรอสรุปเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นหมาน้อยลมกรดเรามีเหรียญรางวัลให้ด้วย ที่หนึ่งที่สองที่สามอันนี้สำหรับนะคะพันเล็กก่อน ต่อไป เดี๋ยวเราจะไปเป็นนะคะพันใหญ่ เมื่อกี้ โอเคงั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนเป็นเออขอเป็นรอบละสามสำหรับพันใหญ่เนาะเพราะว่ามีหกตัว น้องพอลลี่ค่ะ
ฮอลลี่ครับ
น้องพอลลี่ค่ะ
ฮอลลี่ลูกที่หนึ่งครับ
อ่ะ น้องใช่น้องฮันนี่ค่ะ
ฮันนี่ครับ
น้องฮันนี่ค่ะ เดี๋ยวก่อนนะงั้นงั้น
ขอขอดูตัว เฉาเฉาครับอยู่ไหนเอ่ย
ขอดูเฉาๆ
เฉาเฉาอยู่ไหนครับ อ๋อ ต้องต้องใช้ต้องใช้กาวไป
งั้นเอางั้นเอาน้องเฉาๆก็ได้
เฉาเฉาครับลงสนามได้เลยครับ
เฉาๆมาเลยค่ะ
อ่าแล้วก็นี้จะเป็นฮันนี่เนาะ
เออเอาฮันนี่ต่อ
เป็นฮอลลี่เป็นฮันนี่แล้วก็เป็นเฉาเฉาครับ
ใช่ค่ะ เออน้องไทเกอร์กับน้องลูก้ามาหรือยังคะ น้องไทเกอร์
ขอ ขอคนช่วยจับหน่อยครับ
น้องไทเกอร์ของคุณกัญชลีมาหรือยังคะ แล้วก็น้องลูก้าของคุณไบรท์อะค่ะมาหรือยังคะ
ไทเกอร์ไม่มาครับ
อ๋อไทเกอร์ไม่มาแล้วลูก้าคะลูก้า ลูก้าของคุณไบรท์ไม่มานะคะ โอเค
เอ่อ เดี๋ยว ของเฉาเฉาเดี๋ยวเขากลัวหมาใหญ่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวจับเฉาเฉาให้แป๊บหนึ่งเอาเฉาเฉาไปพักก่อนก็ได้
โอเคค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งสองก็ได้ให้อยู่ลู่หนึ่งกับลู่สี่
ได้ครับ
โอเค อ่ะมีฮันนี่กับน้องน้อง
ลิ้นจี่เอ้พอลลี่
พอลลี่ค่ะ
ตอนนี้เป็นฮันนี่กับพอลลี่นะครับ
โอเคค่ะอ่ะพร้อม
ครับผมถ้าพร้อมเวลาพร้อมนะครับ สาม สอง หนึ่งไปครับ ยังยังไม่ถึงพ่อทั้งคู่โอเค
ฮันฮันนี่ตกใจน้องเอ้น้องเห่าใช่เห่าเราเปล่าเออบ้านเดียวกันลูกบ้านเดียวกัน
ไม่แล้วเดี๋ยวบอกว่าเอาเดี๋ยวพ่อบอกว่าขอคนช่วยจับอัลฟาหน่อยครับ
อ่านะคะได้ไหมเอาเขามีคุณแม่มาด้วยนี่นะคะ
อ่ามาดูคู่ต่อไป
โอเค คู่ต่อไปเลี้ยงเป็นน้องน้องเมเปิลค่ะน้องเมเปิลค่ะเมเปิลเมเปิลเป็นน้องโกลเด้นเหมือนกันน้องเมเปิลโอเคน้องเมเปิลแซนอ่ะงั้นเฉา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 ได้ไหมคะ
ขอเฉาๆลงครับ
ได้ไหมลงกับน้องอยู่คนละมุมอยู่คนละมุมได้ไหมคะเฉาเฉามาเลยค่ะ
เฉาๆมาได้เลยครับลองดูเอาเท่าที่ได้ถ้าสมมติน้องกลัวก็ไม่เป็นไร
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจับเดี่ยว เดี๋ยวเราจับเดี่ยวเพราะว่าด้วยมีน้องน้องหมาใหญ่เรามีหกตัว
เพราะว่า ครับผม
เฉาเอ่ออันนี้ชื่อน้องเมเปิลค่ะ
เมเปิลจะเป็นคนอ่าอ่า
น้องทำความรู้จักน้องทำความรู้จักเออ น้องตกใจ อ่ะ โอเค เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ อ่ะ เจ้าของรอนะคะ ถ้าพร้อมถ้าพร้อมนะเรียกก่อนนะคะพร้อมเตรียมตัวนะคะสามสองหนึ่งไปค่ะไปไปไปโอ้ ปึ๊บโอเค
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะเป็น อัลฟากับน้องแซนดี้ได้ไหม เอาใช่อัลฟา
อัลฟาอเมริกันด้านโน้น
เยอรมันเชฟเพิร์ด แล้วก็แซนดี้แซนดี้เป็นโกลเด้นเหมือนกัน
อ่า
แซนดี้โกลเด้น
แซนดี้อยู่ไหนครับ โอเคโอเค
อันนี้จะเป็น
กิจกรรม
ไซส์
อ่าเดี๋ยว
แข่งขัน
ใหญ่นะคะ
แป๊บนึงนะครับ
ก็
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
จบเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเราค่อยไปพบกันคลิปอื่นต่อไป
คุณพ่อก็เริ่มแบบว่าแรงไม่อยู่แล้ว
ยังไงฝากพวกเรากดติดตาม
อัลฟาพลังเยอะมาก
ช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
เอ่อเดี๋ยวอยู่ใน